แข็งมาก
น้ำแข็ง
เพราะว่าเป็นน้ำแข็งไงดิน ดินเป็นน้ำแข็งแล้วใช่ไหมด้าแต่ว่าต้นแต่ว่าต้นผักยังไม่ตาย
สวัสดีค่ะ พี่น้องเช้านี้ลมแฮงแฮงพี่น้องก็บ่เช้าดอกจ้า สวยแล้วเก้าโมงเช้าแล้วพี่น้องพากันตื่นสวยมื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยอากาศยังหนาวเย็นอยู่คือเก่าพี่น้องปีนี้หนาวโดนคักโดนแน่โอ้ยน้องไอดาน้องไอดาตื่นมาก็หิวล่ะพี่น้องหิวน้ำส้มเพิ่นกินน้ำส้มทุกมื้อยามมื้อเช้ามื้อละแก้วบักใหญ่พี่น้อง
Vejce od
ตอนนี้พ่อกับลูกกำลังซอยกันเฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้องพ่อกับลูกมื้อนี้เพิ่นพากันอบอันอบมันฝรั่งใส่หมูใส่ต้นหอมใหญ่พี่น้องเพิ่นมักกินเพิ่นสิอบไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิกินนั่นพากันเฮ็ดเรียนหนังสือเนาะพี่น้องสอนลูกซะก่อนเพิ่นสอนหนังสือลูกซ้ำอาหารสุกว่าซั่นพี่น้องแม่ดาก็สิอบไว้ท่าเพิ่นพากันสิกินข้าวสวยแล้วพุ่นล่ะพี่น้องข้าวเที่ยงแล้วจั่งสิลงไปเก็บกวาดต้นไม้เนาะใบไม้เนาะพี่น้องเนาะใบไม้บ่ทันได้เก็บเลยปีนี้เก็บช้าคักช้าแน่พี่น้อง มันหนาวโพดแหมพี่น้องมันเย็นโพดก็เลยบ่มีเวลาลงไปเก็บเอาโลดมีแต่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานมื้อนี้ก็สิพาน้องไอดาไปเก็บใบไม้ซะก่อนพ่อเพิ่นก็สิไปอั่นเฮ็ดห้องทำงานใหม่ให้แม่ไอดาย้ายจากออฟฟิศล่ะพี่น้องมาอยู่ชั้นที่ห้องเก็บรถน่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อไอดาว่าบ่อยากให้เที่ยวแล้วมันหนาวคักโพดเพิ่นก็เลยสิเอายกของแล้วก็ย้ายเครื่องทำงานแม่ดามาไว้พี้เบิดเลยพี่น้องบัดนี้ก็สิสำบายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ต้องได้เที่ยวแล้วบ่ได้เที่ยวยากลูกชายก็ไปโรงเรียนเองได้กลับเองแล้วก็มีแต่สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าเพิ่นเฮ็ดงานแล้วแล้วก็ขึ้นมาเลยจั่งสิสำบายคักพี่น้องสุกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง <laughs> เต้นดองๆอยู่พุ่นคนน้อยก็ได้ <laughs> หาวคักหาวแน่ได้พี่น้องเพิ่นสิได้กินอาหารแล้ว
ใส่ครีมเยอะอร่อยมาก
อร่อยมากไหมลูก
อืม
อือฮะ
Úplně rozpadá, je to úplně
ร้อนมาก
tučný. Jak Michal Tučný.
ทำเองกินเองใช่ไหมครับ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากๆ
Sám si vařím, sám si peru, že se na to
Ne.
Co znáš?
Ví se.
Ježiš, ty jsi prostě...
A když to, to jen to by to napadlo. A já jsem to ještě ani nedořekl.
หมูมาแล้ว เอาให้ลูกบ้างหมูอ่ะ เออตาจี <laughs> เอาเองก็ได้ลูกชายเห็นไหม
ใครไม่ทำงานไม่ไม่กิน
เอาเขาทำงานไม่ใช่เหรอ
แล้ว
ลูกชายช่วยพ่อหรือเปล่า
อืม
นั่นไง
อืม
อืม
ทำนา
ไปช่วย
บัว
ไปช่วยปวดหัวใช่ไหม
ไม่อยากไม่ไม่
ไปช่วยปวดหัว ไปช่วยพ่อปวดหัวใช่ป่ะ
ไม่ปวด
ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ไปเนาะยิกเนาะ
อืม
อืม
พ่อนี่
Hele, musel vyndal to maso.
เยอะเขาเอาได้เขาเขาเก่งมากเลย โอ้อร่อยอร่อยร้อนร้อนกินร้อนร้อนอร่อย แต่ว่าอย่าให้มันลวกปากนะคะ
Jako super.
อืมอร่อยไหม
Hmm.
โอ้ร้อน
Hele, vem to tímhle, takhle si roz, rozmixuješ ty
เออระวังมันโดนแขนนะลูกเนี่ยมันร้อนมากนะ
Chceš brambor víc nebo co?
เออ ขอบคุณครับ
Takhle, ať jsou hezký, když to vezmeš vidličkou, tak to roz-
Celer ještě.
Nemáme, tam je pórek jenom.
Já porek, porek.
ขอบคุณพ่อด้วย
Děkuju, tati. Počkej, já to schrábnu z toho.
คุณพ่อรักลูกชายมากใช่ไหมคะ
Jo.
อ๋อ
ผมรักพ่อเหมือนกันครับ
เห็นไหมรักพ่อเหมือนกันนะครับ
Tak škrabeš ty listí, jo?
รักแม่ไหมครับ
อือเอาเออ
อืออะไรคะ รักแม่ไหมคะ
อืมอืม
อืออะไรล่ะคะ รักแม่ไหมคะ
อืมเป็นไส้
อ๋อ รักครับจ้ะ
เป็น
รักแม่ครับจ้ะโอ้โห
ผมกำลังกินอยู่
ผมกำลังกินอยู่ครับ ขอโทษครับอืมพ่อก็แซ่บพ่อพ่อนะแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ลูกชายแซ่บบ่ลูกชายแซ่บแซ่บเสร็จหรือเปล่าทำงานครับ
Ja.
ยัง แต่ตอนนี้เราต้องไปเก็บใบไม้ต่อแล้ว เพราะว่ามันจะมืดไวๆเด้สี่โมงห้าโมงก็จะมืด
เก็บกับลูกนะผมทำงานที่
โอเค
Já otrok.
Už znáš tu zahradu v Chuceradech?
No.
Víš, jak je velká?
No.
A víš, jak je to vážný?
มาพี่น้องกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ลงทำงานแล้วจ้า แม่กับลูกสิพากันเก็บใบไม้เนาะพี่น้องเนาะ พากันเก็บใบไม้ออกจากอันสวนเนาะพี่น้อง สวนข้างอพาร์ตเมนต์เพิ่นแบ่งล็อกไว้เนาะพี่น้องต้องเฮ็ดทุกปี ปีละเทื่อนึงดอกพี่น้อง ปีนี้ช้าแน่เพราะว่ามันหนาวแฮง แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังอั่นเย็นเจี๊ยบเลยเด้พี่น้อง เย็นเย็นอากาศ น้องไอดาก็ซอยแม่ดีดีดอกพี่น้อง ว่าแต่พาเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็เฮ็ด แต่ว่าต้องพาเฮ็ดแล้วก็ ย่องเอาพี่น้องย่องเอา ใหญ่แล้วก็ใช้งานได้อยู่พี่น้อง สำบายขึ้นหลายเติบหน่อยได้ใหญ่แล้ว ไปโรงเรียนเองกลับเองแม่ก็สิทำงานอยู่ ห้องเก็บรถบัดนี้ก็สำบายบ่ต้องเที่ยวแล่นไปแล่นมาเวลาลูกเลิกเรียนมาก็ฟ้าวมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกจั่งซี้นะ แม่ดาก็เลย อยู่ข้างล่างแล้วก็สิขึ้นข้างเทิงเลยจั่งซี้สำบายล่ะพี่น้อง น้องไอดาก็เรียนหนังสือเก่งเก่งดอกพี่น้อง เรียนหนังสือเก่งสมองดี เก่งคือพ่อพี่น้อง เก่งคือพ่อเพิ่นคันแม่นได้แม่นี่แล้วกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> กันได้แม่นี่แล้วกันเลย สมองอันอันดีดีดีแป๊บเดียวพี่น้องจำแป๊บเดียวนอกนั้นลืมเบิดแล้ว สิขนไปถิ่มพูนนี่พี่น้องฟังถนนทางพุ่น มันเป็นทางเนินเขาลงไปพุ่นเนาะเพิ่นพากันไปถิ่มหันกับถิ่มน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง แม่กับลูกก็สิเก็บจนแล้วพุ่นละพี่น้องเอ้ยก็สิโดนเติบอยู่ดอก ปวดหลังปวดแอวพุ่นละพี่น้องเอ้ย
ไม่ผมชิ้นๆนะ
ยก ยก
โอเคครับได้
ไปเดินออกหน้า
อุ้ย
ไป
อุ้ย โทษ
ไป
โอเค
ขับดีๆมันจะหกยกขึ้นสิยกขึ้นดีๆเออไปตั้งตรงนั้นก่อนแล้วค่อยลงไป ไป
ต้อง
ไปอีก
ต้อง
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้
โอเคครับ อ่ะ ได้นะ
ไป วางก่อนวางก่อนเออ
แล้วก็
หนักมากไหมลูก
ไม่หนัก มากครับ
ไปเลยค่ะแม่รอที่นี่
ไม่หนักจังครับ
อู้ล่ะพี่น้องหมองเพิ่นไปถิ่ม เอาไปทิ้งพูน ในป่า ซอยแม่จนแล้วล่ะพี่น้อง ลงไปอีกหน่อยนะลูกลงไปอีกหน่อยเออ ลงไปอีก โอเค โอเคครับ พี่น้อง แต่บ่หนักดอกพี่น้องเป็นใบไม้ <laughs> ที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เหนื่อยไหมครับ สู้ๆใช่ไหมครับ
ได้ครับ
บอกพี่น้องนะพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับ
พี่น้องครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วไปขึ้นมามา มาแม่รับ อุ้ย ขึ้นมาได้เลย ไปไปเก็บไอ้นั้นทีนี้ ไปเก็บไอ้นั้นมาไปใส่เสื้อแล้วก็เก็บของ
นั้น
ไปเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับไป เอาไปเก็บทีนี้ก็ปีหน้านู่นแหละจะได้ทำอีกพี่น้องเอ้ยปีหน้าพุ่นละ พอเสร็จหรือยังพอทำ ห้องเก็บรถอะ นะ พ่อเสร็จหรือยังยังเสียงดังอยู่เลยเห็นปะ <laughs> ไปบอกพ่อที่เสร็จแล้วพ่อ เราเสร็จแล้วพ่อเสร็จหรือยัง <laughs> เปิดออกดูสิ เอาวางไว้ก่อนสิอันนั้นนะ เอาวางไว้ก่อนเออ
Nazdar.
<laughs> เสร็จแล้ว
Jsme to dokončili.
เราเสร็จแล้วพ่อพ่อเสร็จหรือยัง โอ้พ่อยังไม่เสร็จ
Dokon, dokončili jsme tady tu.
Tak, to slyším.
<laughs> เราเสร็จแล้วพ่อยังไม่เสร็จ ซ่อมไม่เสร็จสักทีนะห้อง ทำงานเนี่ย
Ahoj. Práci zdar.
อืม อืม
Oj.
โอ้
Teploučka, viď?
เมื่อยครับ เขาเอาไปทิ้งคนเดียวเลยนะพ่อ
Tak.
เขาเอาไปทิ้งคนเดียว
Super, frajer, no pomůže nakonec, no.
เออเขา เก่งมากๆเลย
Když se zpamatuje z YouTube.
แม่เป็นคนกวาดลูกเอาไปทิ้งโอ้ช่วยกันเห็นไหมเสร็จไวมากเปิดให้ดูหน่อยพ่อมีอะไรกินมั่งห้องทำงาน
No,
โอ้โห มีเบียร์ด้วย มีแต่เบียร์เยอะแยะเลยนะพ่อ
มีเหล้าไวน์ด้วย
มีเหล้าไวน์ด้วย
Tady to?
ของทำงานนี่เพียง
Už si vypla.
บ่แล้วจักเทีย
ช่วยช่วยเอามาฟังหน่อย
เฮ็ดบ่ถูกใจเปลี่ยนใหม่อีกละ มันเก็บลงมาไว้ข้างล่างเหมือนเปลี่ยนใหม่บางทีสั่นวางของเฮ็ดใหม่
ไม่เป็นเหล้าครับ
อ๋อเป็นจุดไม่เป็นเหล้าครับ โอ้
I for each me business ดีมาก
อืม พอค่ะ พออย่าเอาเยอะ
ผมจะกิน
อ๋อ กินด้วยกันใช่ไหม อ่า พอ คุณจะกินเป็นขวดเลยเหรอ
Na zdraví.
มาลูกชาย ชนแก้วหน่อย เอาไม่เห็นลูกชาย ไป อืม <laughs>
ผมเอาไปเคเบิล
อืม
ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่นี่
เอาพอแล้ว กินแค่นั้น เออ
Abych si spíš nechal narůst tady, protože já si vždycky takhle.
Prstem.
No, ne takhle.
Ukazovač. Já jsem si dal cigáru, jenom.
มันมันใส่ทำตัว
มันมันเป็นแก๊สใช่ไหม
มันมัน
เวลากินแล้วมันก็ดันขึ้นข้างบนไง
อืม ดู
ใช่ เขาเขาเรียกน้ำอะไรนะครับ
น้ำมันรุนแรง
อันดุดแหล มันเป็นรสชาติยังไง ขอชิมหน่อยได้ไหมครับ ชิมดูอุ้ยอุ้ย
ระวังนะ
อือหือ อ๋อ มันก็หวานหวานเปรี้ยวๆ อร่อยนี่ อร่อย อร่อย ใช้ได้ แซ่บอยู่ พอแล้วครับ
อยากจะได้แม่ลง
ดึงลงได้ไหม เหมือนมันหักแล้วน่ะ อืม โอ้ นี่ ต้นอันนี้ยังไม่ตายเลยเนี่ยแต่
ทำไมคือเห็นเห็นพักมันเนี่ย
ผักกาดหยิกเนี่ยทนมากเลยเนาะ
อ๋อ
ทนมากๆเลยดูสิ
อือฮึ
นี่ พี่น้องผักกันอหย่างเกาะ
แล้วพวกคิดว่าไม่เคย
ผักกาดเป็นใบหยิก
ไม่เคยทำอะไรที่นี่อ่ะ
คะน้าใบหยิก ฮะ
ดูสิ
เออ มีหนูกิน หนูหากินอะไรใช่ไหม
น้ำเงินฮะ
อืม แข็งมาก
น้ำแข็ง
เพราะว่าเป็นน้ำแข็งไงดิน ดินเป็นน้ำแข็งแล้วใช่ไหมไอ้น่ะ
ใช่
แต่ว่าต้น แต่ว่าต้นผักยังไม่ตายเลยดูสิ ต้องจับดูต้นผักอะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ตาย
ลบสิบสององศาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย เออ อย่าไปเตะหินลูก เอ้ยเตะ
โอ้ย
นี่ต้องเอาไม้ต้องอันนั้นมาตัดอะนะ กิ่งนั้นมันหักลง
ผมจะลง ดินเลย
ไม่ลองไม่ลึงแล้ว ไปไปไป ดินเป็นน้ำแข็งก้อนหินละ แข็งมากใช่ไหมลูก
ไม่เป็นกองหิน
อ่า ไม่เป็นก้อนหิน
แต่ว่า
เป็นดิน แต่ว่ามันแข็งใช่ไหม เออพรวนไม่ได้เลยพรวนดินไม่ได้แล้วผักไม่ โอ้
มาจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็มาตำบักหุ่งยามแลงกินเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆมาแต่บ้านเฮาพุ่นล่ะพี่น้องบักหุ่งปลาแดดเดียว ผักเกษตรเด้อพี่น้องเอ้ยสดดีคักเด้อเอามาเทิงฝักจั่งซี้พี่น้องบ่ต้องแกะเม็ด บ่ต้องแกะออกจากฝักแหมพี่น้องเอามาฝักมาเลยซะละเก็บห่อไว้ในตู้เย็นสดคือเก่าพี่น้อง มาแซ่บๆนำแม่ด้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่ด้าก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการสนับสนุนช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย